สวัสดีค่ะผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการรู้ทันโรคนำเสนอสารความรู้ที่สุขภาพของผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันมีสาระน่ารู้คุณค่าของความเค็ม ความเค็มมาฝากผู้ฟังนะคะ กลายเป็นอีกหนึ่งของต้องห้ามที่ไปเสียที่ไปกลายเป็นอีกหนึ่งของต้องห้ามไปเสร็จแล้วนะคะ ที่สำหรับเกลือผู้เป็นเจ้าตำรับของความเค็ม นั่นก็เป็นเพราะการบริโภคที่มากเกินไปของผู้รักรสเค็ม เกินพอดีบางคน แต่ที่จริงเกลือน่ะมีประโยชน์ใช่ย่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความงาม เกลือช่วยลดและขจัดรังแคที่หนังศีรษะ เพียงเอาผงเกลือนวดเบาๆให้ทั่วศีรษะ จากนั้นใช้ผ้าขนหนูคลุมศีรษะทิ้งไว้สักครู่ แล้วจึงสระผมปกติ เกลือจะช่วยขจัด ป้องกันอุบัติเหตุจากการถูกน้ำตาเทียนลวกมือ ใครที่ชอบจุดเทียนไหว้พระ หรือแม้กระทั่งจุดเทียนวันเกิดของเอ่อของตนเองแล้วเจอปัญหาว่าน้ำตาเทียนไม่หยดได้นะคะ เพียงละลายเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะในน้ำประมาณหนึ่งใบย่อมๆนะคะ จุ่มเทียนลงไปในน้ำเกลือ เว้นบริเวณไส้เทียนด้านบนไว้ แล้วนำเอาไปตากแดดให้แห้ง เท่านั้นแหละค่ะ เวลาจุดน้ำตาเทียนก็จะไม่หยดลวกมือแล้วค่ะ คราวหน้าอย่าไปว่าใครเขาเค็มเป็นเกลืออีกนะคะ เพราะนั่นแสดงว่าเขาเค็มอย่างมีคุณค่าค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนในรายวิชาภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตกใจแม่นบอก ตกใจไหมตอนครูทักทายตอนแรก ว่าสิว่าเลียนแบบอันนักจัดรายการสันดิ <laughs> ค่ะ วันนี้ภาษาไทยระดับมัธยม มัธยมศึกษาตอนปลาย เราจะมาพูดถึงการฟังและจับใจความ เมื่อกี้เป็นการจัดรายการของนักจัดรายการท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อสรุปความในเรื่องของเกลือหรือว่าความเค็มที่เขามาเปรียบเทียบใช่ไหมคะ ซึ่งจะเป็นการวิเคราะห์และวิจารณ์สารจากการฟัง การวิจารณ์วิเคราะห์นะคะ สารประเภทต่างๆนะคะ ก็จะมีหลักปฏิบัติดังนี้ก็คือหนึ่ง การวิเคราะห์และวิจารณ์สารประเภทความรู้ ฟังอย่างตั้งใจนะคะ แล้วก็คิดตามเนื้อเรื่องเนื้อหาที่พูด อย่างเมื่อกี้ที่ครูอ่านนักเรียนงงไหม ที่ครูอ่านเกริ่นขึ้นมาแบบชีทที่ครูแจกให้หรือในหนังสือเรานะคะ ที่มันเป็นบทความนะคะ ตัวอย่างการวิเคราะห์และวิจารณ์สารประเภทความรู้คุณค่าของความเค็ม เรียบเรียงจากคอลัมน์ความรู้คอลัมน์เรารู้ รู้เรารู้โรคโดยอาลีนะจากนิตยสารชีวจิต ฉบับที่หนึ่งหนึ่งเจ็ด วันประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หน้า สิบห้า ทีนี้ครูก็ลองมาอ่าน อ่านก็เหมือนกับจัดรายการว่าเขาพูดถึง ความเค็มนะคะ สารประเภท ความรู้เป็นการนำเสนอสาระที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังจากเรื่องคุณค่า ของความเค็มนะคะ ก็มีข้อเท็จจริงดังนี้ก็คือ เกลือช่วยอะไร เมื่อกี้ที่พูด ที่เขาพูดพูดอะไรนะ อะไรนะ วอแห้งๆ เกลือช่วยลดและขจัดรังแคที่หนังศีรษะ ที่บอกว่าถ้าใครมี รังแคก็สามารถเอาไปอะไรนะ นวดคลึงเบาๆที่ศีรษะใช่ไหมคะ นั่นเขาพูดถึงตรงนี้ นี่เขาคือเขาวิเคราะห์มาข้อหนึ่งแล้ว โดยนำเกลือนวดเบาๆให้ทั่วศีรษะ นำผ้าขนหนูคลุมศีรษะไว้สักครู่ แล้วสระผมตามปกติ จะช่วยขจัดหนังศีรษะที่หลุดลอกออกและช่วยยับยั้งเชื้อราเป็นที่เป็นสาเหตุของรังแคนะคะ แล้วก็ เกลือช่วยทำให้น้ำตาเทียนไม่หยดลวกมือ โดยละลายเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะในน้ำประมาณหนึ่งถัง แล้วจุ่มเทียนลงไป ในน้ำเกลือยกเว้นบริเวณที่เป็นไส้เทียนนะนะคะ แล้วก็เอาไปตากให้แห้ง เมื่อกี้ครูพูดไปว่าไปตากแดด ไม่ใช่ตากแดดนะ ไปผึ่งลมให้มันแห้ง ถ้าเทียนโดนความร้อนมันจะเป็นยังไง ละลายไหม แข็งไหม ถ้าแข็งก็คือโดนความเย็น <laughs> แล้วก็เกลือช่วยให้ อ่า แล้วก็จะมีข้อคิดก็คือ ข้อคิดเห็นจากเรื่องนะคะ เกลือเป็นอีกหนึ่งของความต้องห้าม การห้ามก็คือ คราวหน้าอย่าไปว่าใครเค็มเหมือนเกลืออีกนะคะ เพราะนั่นแสดงว่าเขาเค็มอย่างมีคุณค่าค่ะ อันนี้ก็คือเขาพูดถึงข้อคิดเห็นจากเรื่อง เหมือนกับว่าพูดประโยชน์ของความเค็มของเกลือแล้ว เขาก็จะมา ตบท้ายให้มันดูแบบ สนุกสนานขบขันของนักจัดรายการวิทยุ เวลาเขาจะเข้าถึงเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าสารที่นำมาพูดอย่างน่าเชื่อถือ ผู้พูดเขาแสดงให้เห็นประโยชน์ของเกลือทั้งในด้านการ รักษาอะไร ได้อะไรเกลือเมื่อกี้น่ะ
น้ำตาเทียนหยดใส่มือ
ก็คือประโยชน์คืออันแรกความสวยงามก่อนเขาเขาบอกว่า หนังศีรษะเป็นรังแคก็ไป คลึงหนังศีรษะแล้วใช้ผ้าคลุมใช่ไหมเรื่องความสวยความงามแล้วก็
ป้องกันอุบัติเหตุ
ค่ะเรื่องป้องกันอุบัติเหตุก็คือ อะไรนะไม่ให้น้ำตาเทียนหยด จ้ะแล้วก็โดยใช้กลวิธีการพูดที่เรียบง่ายเพื่อ ถ่ายทอดความรู้สู่ผู้ฟัง แต่ครูพูดไม่เรียบง่ายครูสะดุด <laughs> เพราะครูไม่ได้ซ้อมบทความของเขามาเนาะแล้วก็ข้อที่สองก็คือการวิเคราะห์และวิจารณ์สารประเภทโน้มน้าวใจก็จะมีหลักปฏิบัติก็คือ พิจารณาว่าผู้พูดน่ะเขามีความมุ่งหมายใดในการพูดนะคะได้แก่ เพื่อให้กระทำให้เลิกกระทำ หรือให้กระทำต่อไป เหมือนเขายกตัวอย่างของเรื่องของความเค็มของเกลือมีอะไรให้กระทำต่อได้ งงไหมให้กระทำต่อก็คือ เอ่อถ้าสมมุติว่าป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้น้ำตาเทียนหยดก็ ใช้เกลือไปละลายน้ำแล้วก็ไปแช่แท่งแท่งเทียนในน้ำเกลือนี่ก็คือทำต่อได้ไม่เป็นไร หรือว่าหนังศีรษะมีรังแคก็สามารถเอาเกลือคลึงเบาๆแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำคลุมหนังศีรษะอันนี้ก็ ปฏิบัติได้แต่สิ่งที่เขาห้ามกระทำก็คือ อะไรนะไม่ให้กินเค็มจนเกินไปมันจะทำให้เกิดโรคในร่างกายเรานะคะ สำหรับวิชาภาษาไทย ในเรื่องของการวิเคราะห์สรุปจากข้อความหรือว่าเรื่องที่เราอ่านก็สั้นๆทีนี้ต่อไปก็ ทำแบบทดสอบนะข้อสอบวิชาภาษาไทยนะคะที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้ นะคะ ทำ เดี๋ยวตอนนี้ทำสักสิบข้อก่อน แล้วช่วงต่อไปเราก็มาเฉลยด้วยกันนะคะว่า ใครทำถูกเอาเอาชุดที่หนึ่งเนาะทำสิบข้อแล้วก็ พอ รอบถัดไป เดี๋ยวเรามาเรียนออนไลน์ ในช่วงบ่ายนะคะก็จะเฉลยกัน เพราะว่าใกล้สอบแล้วนะคะ โอเคเริ่มทำแบบฝึกหัดกันได้ค่ะ